คลิปนี้นะครับมีหลายๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เป็นสรุปเรื่องราวหลังจากจบศึกนั้นแล้วกันว่าตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในรายการ ONE นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ครับหลังจบเกมเขาก็แถลงข่าวกันเรียบร้อยแล้วว่าจะให้ใครไปเจอกับใครดีนะครับคนนั้นเจอคนนี้คนนี้เจอคนโน้นตอนนี้นะครับ คู่มวยที่กำลังจะมีขึ้นมา หลายๆคู่ confirm คู่แรกเลยนะครับ รถถังเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับคู่นี้ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากแฮกเกอร์ตี้เองออกมาตอบเลยนะครับหลังจากที่บอสชาตรีพูดกับรถถังผมอยากจะให้รถถังเนี่ยเลือกคู่ชกเองแล้วกันนะครับผมไม่อยากจะไปบอกว่าเขาต้องเจอกับใครและล่าสุดครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าได้รับการตอบรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ออกมาโพสต์นะครับหาจากหน้าสื่อโซเชียลของตัวเองเลย บอกว่าฉันพร้อมที่จะเจอกับนายแล้วแล้วเจอกันนะครับแล้วเจอกันนี่คือสิ่งที่แฮกเกอร์ตี้บอกเลยแฮกเกอร์ตี้ตอบรับแล้วหลังบอสชาตรีให้ความเห็นจะจัดรถถังแฮกเกอร์ตี้ไฟท์ที่3นะครับอาจยังไม่ใช่ซุปเปอร์เล็กเพราะว่าอาจจะต้องให้ซุปเปอร์เล็กไปรักษาแผลใจก่อนในไฟท์นี้ครับแล้วก็จะเป็นรถถังกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับคู่นี้มาแน่ครับ ขอเสริมข่าวนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เรื่องของมารัตหลายคนน่ะ บอกว่าเฮ้ยทำไมมารัตหายไปไหนหลายคนอยากดูคู่นี้นะครับบอสชาตรีออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมเลยนะครับเกี่ยวกับมวยคู่นี้บอสชาตรีบอกว่า พูดถึงไฟท์ที่ยกเลิกระหว่างมารัตกิกอเรียนกับไคโตะโอนิชิ เขาบอกว่าถ้านายไม่อยากสู้กับคนที่เก่งที่สุด งั้นบางทีนายควรไปชกในรายการที่เล็กๆก็ได้ อาจจะเหมาะกับนายมากกว่าแต่นี่คือวันแชมเปี้ยนชิพที่นักสู้ที่เก่งที่สุดต้องเจอกับนักสู้ที่เก่งที่สุด ขอพูดให้ชัดเจนนะ ไคโตะทำน้ำหนักผ่านตามพิกัดรุ่นของเขา แต่ฝั่งมารัตไม่ผ่าน เราเลยพยายามจัดให้ชกกันในกติกาพิเศษ แต่ไคโตะปฏิเสธเขาบอกว่าไม่ผมจะไม่ชกกับเขา ดังนั้น ทั้งสองคนต่างก็ปฏิเสธที่จะชก ซึ่งมันน่าผิดหวังมากสำหรับแฟนๆจะบอกว่าไคโตะเป็นฮีโร่ในเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้นะ เขาเองก็ไม่ยอมชกเหมือนกัน ผมผิดหวังมากไฟต์นี้คือไฟต์ที่ผมตั้งตารอที่สุดเป็นการส่วนตัวและผมเชื่อว่าแฟนๆจำนวนมากก็ตั้งตารอเหมือนกัน ผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะแต่สุดท้ายแล้วคนที่เสียใจที่สุดคือแฟนๆ ทุกคนแพ้ ในฐานะองค์กร เราจ่ายค่าตัวให้ทั้งสองคนโดยเฉพาะไคโตะเราให้ค่าตัวเต็มจำนวนแม้ว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นชก ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินแต่นี่คือเกมของการต่อสู้คนที่สำคัญที่สุดคือแฟนๆและพวกเขาถูกขโมยโอกาสที่จะได้ดูไฟท์ที่ยอดเยี่ยมไปเอาตรงๆเลยผมผิดหวังกับนักสู้ทั้งสองคนก็ผิดหวังกับมารัต ที่ทำหนักไม่ได้ แล้วก็ผิดหวังกับทางไคโตะที่ปฏิเสธไฟนี้เพราะมารัตเกินอยู่ประมาณสัก 0.7 ประมาณนี้นะครับเกินไม่ได้เยอะ แล้วก็มารัตเองก็มาแขวะไคโตะไคโตะก็แขวะมารัตกลับนะครับมารัตก็บอกโอ้ย นายไปเล่นกีฬาอื่นเถอะถ้าแค่นี้นายไม่เอาอะอะไรประมาณนี้นะในขณะที่ทางฝั่งไคโตะก็บอกว่าเอ้ยฉันรู้นะนายไม่พร้อมจริงๆก็ไม่ต้องมาชกหรอกอะไรประมาณนี้อารมณ์แบบด่ามารัตว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับก็สวนกันไปนะ ในฝากฝั่งของซุปเปอร์เล็กแล้วครับควันหลงเป็นยังไงอาจจะต้องให้ซุปเปอร์เล็กหลบเลียแผลใจอยู่สักพักครับซุปเปอร์เล็กเองก็ออกมายอมรับในความพ่ายแพ้ บอกว่ายินดีกับน้องชายด้วยครับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆสำหรับผมแล้วขอโทษนะครับคนที่เชียร์แล้วก็จะไปปรับปรุงใหม่นี่คือสิ่งที่ซุปเปอร์เล็กออกมาโพสต์ก็แค่นี้เลยนะครับก็ต้องยอมรับในความพ่ายแพ้ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากจบเกมศึก ONE 172 ที่ประเทศญี่ปุ่นครับหลายๆเรื่องราวอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจก็คงเป็นการที่ดีเบลล่าครับ ไปขอสู้กับพระจันทร์ฉายอีกสักครั้งหนึ่งอาจจะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งเนาะครั้งนี้ ดีเบลล่าครับเพิ่งชนะ 3A ไปเขาพูดหลังเกมเขาบอกว่า เนี่ยคุณเห็นไหม ผมชนะตำนานมวยไทยได้แล้วนะผมชนะ คนที่เคยเก่งที่สุดในมวยไทยมาแล้ว และผมรู้คุณคือสุดยอดนักชกของมวยไทยใช่ไหม คนต่อไปอ่ะ จะเป็นคุณแล้วก็ในส่วนของตะวันฉาย ก็ไม่มีอะไรนะส่วนตัวเขาแพ้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแต่ก็อาจจะทำให้คนที่เล่นแล้วหัวร้อนเท่านั้นแหละนะครับก็อาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่หัวร้อนเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วทางหมัดมวยก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะเป็นแนวๆนี้แล้วก็ฟอร์มของนักชกไทย2คนหลายคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะฟอร์มนักชกไทยที่แพ้ไม่ว่าจะเป็นรัก สุริยะเล็กหรือยอดเหล็กเพชรเองก็คงไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับแม้ว่า rate บ้านเราอาจจะเปิดมาเป็นต่อแต่ด้วยทางมวยต่างๆนานานะครับก็ดูว่าประกบไปให้เราเสียเปรียบกันทุกคู่เลยอาจจะไม่บอกว่าจริงๆจะบอกว่าเสียเปรียบก็ไม่เชิงครับเพราะว่าเราตอบรับไฟทุกสิ่งทุกอย่างมันเสมอกันมันเท่ากันหมดเลยแต่ไอ้คำว่าเสียเปรียบในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเสียเปรียบในเรื่องของฟอร์มการชกคล้ายๆกับการประกบไก่แหละครับประกบกินกันแบบนั้นแบบนี้อันนี้เราก็ต้องยอมรับได้เพราะว่าถ้าหากเราดูมวยหรือว่าอยู่ในสังคมมวยเนี่ยผมรู้ว่าการประกบหาความได้เปรียบเสียเปรียบของนักคู่เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับส่วนนาบิล บอสก็เกาหัวเลยครับ โอ้ จะให้เองไปเจอกับใครวะนาบิล โอ้คิดไม่ออกเลยตอนนี้นะครับนาบิลจะเจอกับใครดีในรุ่นเดียวกันนะมันก็จะมีอยู่หลายคนนะครับเอาอยู่มันก็อาจจะมีตัวอื่นๆแหละหรือว่านาบิลต้องไปไล่ทุบกับนักชกทุกคนใน ranking ที่ตัวเองอยู่เลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ranking รุ่นนี้ก็มีหลายคนเลยนะครับ มีทั้งพวกเพชรธนงอะไรก็ต่อยน้ำหนักนี้นะ ฮิโรกิอะไรก็ต่อยน้ำหนักนี้หรือว่าเพชรนาบิลต้องไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งกันบ้างครับ
ก็หลายคนนะครับน่าสนใจเลยแต่ก่อนอื่นนะครับแฟนมวยก็ฝากกดไลค์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปจากช่องเราเป็นประจำนะครับมีข่าวสารวงการมวยอัปเดตและก็ร่วมพูดคุยในเรื่องของวงการมวยครับ
คิกบ็อกซิ่งในรุ่นนี้จะมีเหวยลุย มีเอเลียสเอนฮาชิ มีเพชรธนงมีฮิโรกิ นะครับเนี่ยได้นะคิกบ็อกซิ่งแต่ว่าหากเป็นมวยไทยนะครับ ก็คงเป็นแลมโบ้เล็กชออจรบุญ นาบิลเจอแลมโบ้เล็กนะครับแลมโบ้เล็กตอบรับไฟนี้จะเป็นยังไงหรือเปล่านะครับก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นการลัดคิวพวกไม่ว่าจะเป็นนิโค หรือว่าฟิลิเป้หรือต่างๆนานาเนาะ แต่นิโคเพิ่งเคยแพ้นาบิลมาฟิลิเป้ก็เพิ่งเคยแพ้นาบิลมาถ้าเป็นกติกามวยไทยคนที่ใกล้เคียงกับ นาบิลมากที่สุดก็คงเป็นตัวทานแฮกเกอร์ตี้ครับหรือว่านาบิลอาจจะต้องขึ้นไปอยู่อีกน้ำหนักนึงแล้วนะตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างถ้าขึ้นไปอยู่อีกน้ำหนักนึงเนี่ยก็จะมีตัวที่สูงๆใกล้ๆกับนาบิลหน่อยอย่างปัมปราคุยาเต้นะครับปัมปราคุยาเต้เนี่ยมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับอันนี้คือถ้าเทียบเรื่องส่วนสูงนะก็น่าจะเป็นไปได้ครับเพราะว่ารูปร่างมันจะใกล้เคียงกันขึ้นมา
แต่คู่นี้มันก็ต่อยกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมวยค่ายเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็หมดหวังครับสำหรับนาบิลในรุ่น155ปอนด์น่าจะปั้นปัมบรากุยาเต้นี่แหละสำหรับทางเมดี้ซาตูนะครับแต่ก็ต้องดูแนวทางก่อนเพราะว่าต่อไปก็คงต้องมีการขยับรุ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าอยากได้ super fight คุณก็ต้องรวบแชมป์หลายๆเส้นซึ่งนาบิลก็มีโอกาสจะทำแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าดูรูปร่างแล้วนาบิลแกก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดรุ่นน้ำหนัก155ปอนด์นะครับ148 145เนี่ยกำลังดีแล้วสำหรับทางฝั่งนาบิลครับแล้วก็เสียงแฟนคลับเป็นอย่างไรบ้าง เสียงแฟนคลับเองก็ ชื่นชมครับแล้วก็ให้กำลังใจเป็นส่วนใหญ่อันนี้ย้ำว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับในคู่ของไม่ว่าจะเป็นตะวันฉายรถถัง 3A แต่ว่าคู่ที่อาจจะโดนบ่นหน่อยก็คงเป็น คู่แรกๆก็จะเป็นยอดเหล็กเพชรหรือว่าทางสุริยะเล็กนะครับก็หลายคนให้ความหวังไปเพราะอย่างหนึ่งก็บ้านเราตั้งราคายอดเหล็กเพชรต่อไง ตั้งราคาสุริยะเล็กต่อไง แต่ว่าพอไปแพ้ก็เลยอาจจะโดนบ่นหน่อยเท่านั้นแหละครับแล้วก็ด้วยการที่ฟอร์มมันแพ้ขาดจนเกินไป นะครับก็อาจจะเป็นแนวนี้ครับ ก็ต้องมารอติดตามกันครับเส้นทางของวันในครั้งต่อๆไปจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนี่คือสรุปหลังเกมนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างย้ำอีกทีนะ มารัต โดนด่า รถถังต่อไปจะเจอแฮกเกอร์ตี้ ซูเปอร์เล็กพักก่อนนาบิลเจอใครหรือว่าจะเจอซูเปอร์เล็กภาค2ต้องรอดู นาบิลจะขยับน้ำหนักไหมอันนี้ยังไม่เหมาะ ส่วนสุริยะเล็กหรือยอดเหล็กเพชรก็ต้องได้เป็นมวยด่านและต่อไปนะครับแต่ว่าเป็นมวยสร้างต่อไปไม่ได้แล้วรอรับน้องอย่างเดียวครับกดไลค์กดติดตามครับนี่คือควันหลงสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆนานาหลังจากจบศึกวัน172ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ